ชิ้นนี้น้องชอนจะพันให้เจ็กบอสนะครับ
รถสายไหมใช่ไหมเนี่ย
แกะได้เลยครับว่าข้างในเป็นอะไรครับ ให้โกอูช่วยแกะไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับเดี๋ยวน้องชอนแกะเองครับ
ก็คือซ้ายมือ
นี่ rotisaimaibywalaiครับแกะทุกกล่องเลยแต่ละกล่องไม่เหมือนกันเลยน้องชอนกล่องที่สองสีชมพู ดูนะคะมีรส อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะเอามาให้น้องชอนชิม นะครับ
ทีมนี้นึงก่อนนะ
ได้
อย่าเพิ่งเบื่อ
นี่ได้หนึ่ง
อะไร
สายบอกสบายมากแต่ในใจคือแบบยังอีกมึง
น้องจอนเป็นคนน้องจอนเป็นคนถ่ายละกัน
อ้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวกูห่อให้นะ เอาเยอะไหม
เอาเยอะ
พอไหม
พอ
พอแล้วเหรอ
ไอ้แต่ไม่พอ
เอาอีกนิดนึงนะ
อีกนิดนึง
พอไหม
พอ
โอเคพอแล้ว
กินเลย
อุ้ยใจเย็นเดี๋ยวห่อก่อน ค่อยๆดึงออกมานะคะเขาแบบ
โอเค
เขาห่อมาดีมากเขาคั่นพลาสติกทีละอันเลย
ฮะ
เขาคั่นพลาสติกไว้ทีละอัน
เอาเลย
ดีไหมรสแหละ อันนี้รสแหละ
สตรอเบอรี่ บ๊าบ้ามามารสอะไร หวานให้มาม่า
อันนี้พันให้หม่าม้านะครับ ของหม่าม้าครับเอาไปส่งหน่อยครับ Delivery
ต่อให้ด้วย
โรตีรสสตรอเบอรี่ครับ
ก็จะ
ป๊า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 มาแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
ให้อาม่ารสชาเขียวนะ แกะให้อาม่าหน่อยเดี๋ยวจะทำให้อาม่ากันวันนี้วันเกิดอาม่า
เอาขนดอกไม้ให้ห้องน้ำสามารถวางโดนอะไรกินเข้าไป
อ่ะ
ไม่เป็นอะไร
ก็ไปห้า
เม็ดงาครับให้อาม่าเหรออาม่ากินไม่ได้หวานเกิน ชิ้นนี้น้องชอนจะพันให้เจ็กบอสนะครับเจ็กบอสรอได้เลยก็คือกินเสร็จตรวจน้ำตาลนะครับ
ห่อไม่ได้
ห่อไม่ได้เพราะมันเยอะไปอะครับ มันห่อไม่ได้เพราะมันเยอะไปอะ เอาออกหน่อย โอเค
อือฮึ
อ่ะโอเค เบื้องหลังการทำอาหารให้เจ็กบอสนะครับเดี๋ยวเจ็กบอสมาดูอาหารของตัวเองนะครับว่าน่าประทับใจขนาดไหนโอเค
ลาก
อันนี้ของเจ็กบอสนะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตอนนี้
เห็นไหมเนี่ย
เห็น ตอนนี้
เจ็กบอสมีคนพันมาให้ เจ็กบอสคิดว่ารสอะไรครับ
รถสายไหมใช่ไหมเนี่ย
ถูกเปล่า
รสสายไหมใช่ไหมใช่ป่ะครับ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอเป็นรสอะไรอ่ะ
รสอะไรครับ
อันนี้เป็นรสอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
สีชมพูสีเขียว
เดี๋ยวโทรมาใหม่
โอเค
เอาเขียว
<laughs> แล้วถามทำไม อันนี้ของอาม่านะครับ
ข้างหลัง
พอแล้วนะโอเคเดี๋ยวก็อูจะห่ออาม่าลองชิมดูว่ารสอะไร
ไป
โอ้โหกล้องสั่นมากเลย โอเครสอะไรครับอาม่า
รสใบเตย
เอ้ยถูกเปล่า
รสใบเต
ถูกจริงๆด้วยอาม่าเก่งจัง
ย
อันนี้จะเป็นรสชาเขียวรสที่3ครับ ไม่ต้องใช้อันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรใช้มือแกะได้เลยครับ
ขอลองชิมหน่อยนะ
ทดแทนกันไปไม่ใช่เหรอเขาต้องเป็นคนทดแทนกันไป
และหวานเปิด
ทดแทนกัน
โอเค
ถ้ามันพอดีก็ทดแทน
ห่อเลยครับ
ต้องดึงครับ
เขียวม่วงนะครับ
โอ้น้องจะเป็นคนถ่ายละกัน
ป๊าป๊าครับ
ป๊าป๊าเราจะอะไร
รสอะไรลองชิมดู หันไปใกล้ๆป๊าป๊าเดินไป รสอะไรครับป๊าป๊า
หรอ
รสอะไรครับ
อันชันครับ
น้ำมันกับน้ำตาลกัน
<laughs> น้องชอนชอบโรตีสายไหมสีชมพูที่สุดนะครับ
ม่วงก็ชอบครับ
โอเคครับ
ก็ลองชิมครับ
โอเคครับ
เคี้ยว
ดีนะ เห็นโกอูเปล่า
เห็น
โอเค
บาย นี่จะลองให้
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลย
โอเครสชาไทย เฮ้ยรสช็อกโกแลตกูได้กลิ่น รสช็อกโกแลต น้องชอนลองมาดม โหยหอมอ่ะให้น้องชอนชิมเลยคนแรก อ้ำ
รู้ต้องชิม
ได้ ให้หมามาไหม
ลองดู
รสไหนอร่อยสุดไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตที่น้องชอนชอบที่สุด
สอง
สองอันชอบทั้งคู่ ทั้งสตรอเบอรี่และช็อกโกแลต อ่ะงั้นคลิปนี้ก็จบแล้วน้องชอนชิมโรตีสายไหม by คุณวลัย จบคลิปนะครับ โอเค วันนี้โรตีสายไหมน้องชอนกินเสร็จแล้วครับ รสที่ชอบที่
ยังไม่เปิดกินนะ
รสที่ชอบที่สุดโรตีน้องชอนชอบรสอะไร
ช็อกโกแลตกับ
กับอะไร
สตรอเบอรี่
โอเค bye bye ครับแล้วพบกันคลิปหน้า
เฮ้ยนอนคิดออกแล้วเดินตรงเก้าอี้ไปมาไปมาดีไหม
แล้วเดินแล้วทำไงต่อ
ถ่ายคลิป
เอาเหรอได้ โอเค bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ด้วยครับ
บ๊ายบาย
bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับน้องชอนสวัสดีครับ